เออ นี่ไง ว้าย อารากันขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านเลยครับยินดีที่คุณยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับพบกับผมสตีฟบล็อกแปดในตำนานตอนนี้คุณอยู่กับเกม Sons of the Forest ครับผมก็ต้องขออภัยมณีดูดปีมหน้าที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่รอการสร้างหอคอยแห่งกาลเวลาอยู่นะครับเพราะว่าคอมผมมันพังครับแต่ว่าด้วยความรวดเร็วทันใจก็ซ่อมเสร็จภายในวันเดียวนะฮะแล้วตอนนี้ก็เลยมาอัดคลิปและอัพให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่ว่าทางทีมงานและเพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่ได้มาถ่ายด้วยเพราะว่าติดภารกิจเพราะฉะนั้นแบบหอคอยแห่งกาลเวลามันมีไม่ครบมันสร้างไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออภัยขอติดไว้อีก part หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับไหนๆก็ตัวเกมได้ทำการอัปเดตมาแล้วสำหรับวันนี้ นะครับก็มีอัปเดตมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น story เต็นท์คนป่านะครับผมมี buff มี nerf อาหารต่างๆ เอ อาร์ อี กินได้อิ่มขึ้นอาหารแมวกากลงแล้วก็ที่สำคัญเลยฮะไฮไลท์ของวันนี้สาระสำคัญของวันนี้นะครับเราจะมาหวดบอสกันซึ่งมันไม่ใช่บอสกากๆเหมือน อี พี ก่อนหน้านี้นะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือ Final Boss นะคุณผู้ชมมันก็คือบอสแบบบอสใหญ่เลยอะบอสจบเกมเลยนะครับมาหวดคนเดียว เพราะว่าเพื่อนไม่ครบแล้วเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วขอนอนก่อนวันนี้ก็เลยมาหวดบอสเพียงลำพังเลยครับตอนนี้เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเห็นเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยตรงทางเข้า Final Bunker เนี่ยนะครับหรือว่าฉากไปไอ้บังเกอร์จะไปจบเกมเนี่ยมันต้องใช้คีย์การ์ดของเวอร์จิเนียซึ่งเราเข้ากันไปแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถไปย้อนๆดูได้นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องใช้คีย์การ์ดของเวอร์จิเนียอีกต่อไปครับแต่ก็ยังมีบักตัวนี้มานอนตายอยู่ศพก็ยังไม่เน่าอยู่ดีนะไม่ว่าเราจะปล่อยมันไว้นานแค่ไหนนะฮะตายในหน้าที่ไม่พอดูฮะคุณผู้ชมโอ้โหมีอุปกรณ์ทำมาหากินอยู่ที่มือด้วยฮะโอ้โหสว่านยังติดมือเลยนี่ครับไม่ต้องใช้คีย์การ์ดแล้วนะครับเพราะว่ามีคนดึงที่สแกนคีย์การ์ดออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเวอร์คีย์การ์ดของเวอร์จิเนียก็ ทิ้งไปแล้ว ทิ้งไปแล้วก็หยอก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 อ่ะ part นี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงใครที่รอสร้างบ้านอยู่ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ว่ารออยู่นะ <laughs> เราจะได้รู้ว่ามีคนรอเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้นะครับเป็นกำลังใจได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์แล้วเราไปลุยกันเลยครับว่าบอสตัวใหม่มันจะโหดขนาดไหนไปลุยกันเลยฮะไปไปพูดพร่ำทำเพลงไงกดไลค์เป็นกำลังใจให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ craft ซี โฟร์ ไว้ก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าบอสมันโหดไหมเพราะว่ายังไม่ได้ไปดูยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะครับมาแบบเสียบสดๆตอกสดๆกันใน part นี้กันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้ในช่องห้าแล้วกันอ่ะ เผื่อได้ใช้ โอเคเริ่มแหลกแล้ว อ่าไฟฉายช่วยคุณได้ ไฟฉายกับลูกซองช่วยคุณได้ครับ มาโอ้โหบรรยากาศนี่บอกได้เลยว่าวังเวงยิ่งมาคนเดียวนี่วังเวงวังเวงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะเพราะว่ามากับเพื่อนนี่โอ้โหรู้สึกจะชิลมากเหลือเกิน แถวนี้นะ โอเค เออ มีให้ฟาร์มก็ดีเหมือนกัน เอาเป็นว่า เดี๋ยวขอเดินฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะดูตอนหวดบอสเลยเนี่ย ก็สามารถกรอไปตอนหวดบอสได้เลยนะ โอ้พูดคำว่ากอดูรู้สึกแก่แล้วกัน แต่ว่าแหมใครๆเขาก็เรียกกอนะ โอ้ยห้องมันเข้าไม่ได้แล้วดูดิ ไม่สามารถเข้าห้องได้แล้วครับ ผมได้ยินเสียงฝีเท้า บางคน ถึงแม้จะไม่ใช่คนบางแคแต่ก็แคร์บางคนเฮ้ยมีรอยเลือดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะเดินแวะเดินแบบว่าดูสำรวจให้ทั่วๆนะครับ เพราะว่ากลัวคลิปมันสั้นด้วยส่วนหนึ่ง <laughs> มาเย็ดเท่ ห้องนี้นี่ดูทรงจะสมบูรณ์นะ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่ยังเปิดไว้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เปิดติดอยู่แต่ว่าเขาไม่ให้เราดูฝั่งตรงข้ามนะฮะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นกระจกแบบ ข้างนอกเขามองเห็นเราอะแต่ข้างในมองออกไปไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นลำโพงเอาไว้สื่อสารห้องเด็กฮะ ห้องเด็กแน่นอนถ้าดูจากทรงแล้ว เรียกผมสั้นๆว่า skinhead นะครับ ไป ตรงนี้ โอเค ออกไม่ได้นะครับ ห้องเด็กก็ไม่มีอะไรนะ เห็นเขาบอกว่า เอ็ม ไอ อี มันกินแล้วอิ่มขึ้นไหนลองดู ว่าแล้วก็เอาเลย ตอนนี้มีเกือบเกือบครึ่งหลอดนะ มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย โอ้โห อิ่มเลยว่ะ เออ ใช่ เอ็ม ไอ อี มันต้องอย่างนี้ฮะ ใครเขากิน เอ็ม ไอ อี หลายถุง แล้วมันไม่อิ่ม โอ้โหกระเพาะทำด้วยอะไรบอกฉันที ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะฮะ พอถัดไปอีกหน่อยเป็น Valorant ละอ่า <laughs> ไม่ใช่คนละเคาน์เตอร์ แล้วก็มีเพลงครับ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอเค ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้นะ ซึ่งก็มีโซฟาแล้วก็มีชุดรับแขกนะครับผม ไม่รับคนอเมริกานะครับ รับแขกอย่างเดียว มุกน่ามีคนลากแล้วก็รอยเลือดจุดตรงนี้นะครับสงสัยจะลากเสร็จแล้วก็แดกตรงนี้เลย โอเค เข้ามานี่รู้สึกว่าไฟฉายจะไม่ต้องใช้ละ โอ้โห มีเพลงร็อกครับ เพลงร็อก โอ้โหในนี้สวยมากครับคุณผู้ชมฉาก โอ้โห นี่ แอล จี ที วี โอ้ดูคุณผู้ชมภาพสวยภาพ ว้า เกมเขาไม่ธรรมดานะ เออมีบอกมีควันมีอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนะ ดูดิ โอ้นี่ที่นั่ง วี ไอ พี ครับ สุดยอดดูหนังนี่ได้ feel ปิดเพลงก่อนแล้วกัน ไม่ใช่อะไรกลัวลิขสิทธิ์ ไม่เป็นไรนะถ้าโดนลิขสิทธิ์โดนไปแล้วครับ โอเค มีกระสุนให้ฟาร์มนะครับแล้วตรงนี้เปิดมามีระเบิด แล้วก็มีที่ craft ซี โฟร์ แล้วก็มี บักนี่ แขวนคออยู่นะครับ โอ้โห ที่ทีวีใหญ่กว่าตรงนั้นเยอะเลยอะ ดูฮะ โอ้โห สุดยอดภาพเคลื่อนไหว ไปต่อนะ ตรงนี้เป็นเตียงฮะ โอ้โห ไม่น่าไปที่อื่นอะบอกตรง น่าอยู่ที่นี่มากกว่า ไอ้ทางไปแล้วครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรนะ ไป เราไปลงนรกกันเถอะทุกคน ว้าวของจริงมาแล้วว่า คุณผู้ชมครับบังเกอร์มันถูกเปิดอยู่ครับรู้สึกวิววิวหัวใจมันวิววิว นี่ไงโอ้โห เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ไม้กางเขนนี่มันสามารถ ใช้ค่าโอ้โห เดือดเดือดเดือด โอ้ไม่ตายง่ายด้วยครับ ตัวหนึ่งตายยากด้วย ไม้กางเขนสามารถเผามันได้ลองเลยแล้วกัน ไม้กางเขนอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่สามารถเผามันได้ฮะเดี๋ยวขอลองสักตัวถ้ารู้ว่าเออเผาได้เนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้ว กลับมาซัดมันเลย โอ้โห น่ากลัวมากครับ บรรยากาศข้างล่างนี่คงจะร้อนน่าดู คนที่อยู่ประเทศไทยก็จะรู้ดีนะครับว่าความร้อนระดับ <laughs> มันจะเป็นยังไง โอ้ตกไปที่มีแห้งอย่างเดียวครับ ลาวาขนาดนี้ เดินต่อ อย่าได้ถอยหนี เฮ้ยอันนี้กล่องอะไม่ฟาร์มแล้วกันเดี๋ยวนะต้องโดดไปเหรอ บอกไม่ฟาร์มนะแต่ก็แหมอดใจไม่ไหวทุกทีที่เห็นหน้าเธอดูทรงแล้วต้องโดดไปครับ ฮึบโอ้โห ขอโทษครับขอโทษแม่ศพในนี้นี่คือแห้งหมดแล้วนะครับแต่ศพข้างนอกยังสดอยู่ผมได้ยินเสียงแล้วข้างหน้า คือถ้าตายนี่ไม่มีใครชุบเลยนะครับตายแล้วตายเลยเดี๋ยวว้ายเจอแล้ว เผา เฮ้ยเฮ้ยเผาได้จริงเผาได้จริง เออ เผาอะมันกลัวมันกลัวคุณผู้ชม มันกลัวมันกลัว โอ้โห โอ้โห อืมเอาสิ เอาสิโอเคมันมันมันเผาได้ ได้ ได้ข้อสรุปแล้วว่ามันเผาได้ เจอลูกซองไปเลยละกันเจิดไปเลยละกัน มันเป็นเกมสยองขวัญโดยแท้จริงเลยเกมเนี้ย ไม่มันตีกันเองเลยนะประเด็น อืม ตายซะ หูถึกมากครับ ปกติไม่ถึกขนาดนี้นะเนี่ย โอ้แล้วกระสุนลูกซองผมจะพอสู้บอสไปเนี่ย เริ่มเป็นกังวลแล้วเนี่ย มา อุ้ยอุ้ย เย็นไว้พ่อหนุ่ม อ๋อผมรู้ละ ผมต้องเอาไฟฉายติดลูกซองไว้ จะได้ไม่ต้องถือไฟฉาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมายกสอง ใส่มันให้ตายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแต่งแต่งแต่งปืนอยู่ มันจะเข้าเข้าเรา มันเสียวไม่ใช่อะไร เอ่อไฟฉาย flashlight อ่าเรียบร้อย ลูกซองติดไฟฉายเรียบร้อยฮะ อ่าสวยเลย แบบนี้ง่าย ไปต่อ เอาแล้วพวกพวกไปต่อโอ้นี่เรายังมาไม่เท่าไหร่เลยนะเนี่ยเมื่อกี้ใครบอกว่ากลัวคลิปสั้นนะ ยาวสะใจแน่นอน <laughs> ผีมันถึก แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าไอฉากจบมันยังเหมือนเดิมไหมด้วยนะโอ้นี่ห้องใหญ่วะ ห้องใหญ่ครับหมั่งจี้ครับรู้สึกอย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้าที่ปลอดภัยก่อน โอ้เกลียดเกลียดมากเลย เกลียดไฟฉายอยู่ข้างบน นี่เอาจริงๆมันมีเหรอวะคนเอาไฟฉายไว้ข้างบน แล้วจะเล็งแบบศูนย์หยาบยังไง ใช่ไหม เออ โอเค นี่แค่สู้กับลูกกระจอกนี่ก็ ใช้เวลาสักพักนึงเลยครับเป็นนาที อาจจะเป็นบอสเดมอนนี่แหละผมคิดว่านะแต่ตอนเนี้ยเสียงลาวาเนี่ย ข้างหูเลยว้าย โอ้มันโดนลาวาไม่เป็นไรด้วยครับ เออ อุ้ยเจ็บ โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว โอเค ใจเย็นๆ อู้ ท่าทิ่มมันนี่เจ็บมากครับ มีอีกไหมน่าจะหมดแล้วโอเคไปต่อ อือหือ โอ้โหเธอ เจ็บจี๊ดเดินต่อครับ ถ้ำนี้ยาวใช้ได้ แล้วก็มีแต่สิ่งที่คอยอยากจะเอาชีวิตเราตลอดเวลา แบบนี้มันเป็นท้อแท้จริงเหรออันนี้หินงอกหินย้อย <laughs> หินงอกหินย้อยผมได้ยินนะ อู้เยอะเยอะมาก เยอะมาก อือหือตายยังตายแล้วใช่ไหม ขอ reload ก่อน buckshot จะแรงกว่าเปล่าผมเปลี่ยนใส่ลูกโดดแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหลูกโดด ลูกโดดเฮ้ยมันมันมันหนีไปไหนวะมันไปฟ้องใครหรือเปล่าโอเคถ้าไม่กลับมาก็ไปต่อนะ อุ้ยกูว่าแล้วไง เชี่ยอยู่ไหนวะ อุ้ย โอเคตาย ลงตรงนี้ต่อแค่ไปต่อ เกาะเหลืออยู่ ห้าตัวต้องใส่เพิ่มครับหนึ่งสองสามสี่ห้าดีนะเตรียมเกาะเทคมาผมเตรียมมายี่สิบอ่ะยี่สิบอันยี่สิบชิ้น ก็คือใส่ในตัวสิบแล้วก็ใส่ในกระเป๋าอีกสิบนะ โอ้โห แล้ว buckshot เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย buckshot นี่เป็นลูกโดดครับส่วน slugshot เป็นลูกปลายเฮ้ย มาบวกกันให้จบๆไปก่อนไหมเออ เออ อย่างเธอต้องเจอ buckshot ตายเลยฮะ buckshot ผมว่า buckshot เข้าหัวนี่อาจจะ อาจจะ damage สูง อืม เฮ้ย buckshot เข้าหัวแม่งตายเลยว่ะ โอ้นี่มัน buff buckshot มานี่ว่ะ แรงจริงครับ buckshot แรงจริงคุณผู้ชมว่ายิงถึงปะ ไม่จริงผมคิดว่าอาจจะถึงนะแต่ยิงเล็งมันเล็งยากอ่ะมันติดไฟฉาย เฮ้ย อืม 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 มาเลยอุ้ยซ้ายโอเค เจ็บปวดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่ากันเมื่อไหร่จะเจอบอสวะ นี่จะสุดทางแล้วนะ แหลก ชิบหายแล้วแหลก อืม แหลกฮะ โอ้โหถ้ำกว้างใหญ่ไพศาล นี่ถ้าเกิดว่าไปจนสุดทางเล่นจบเกมปุ๊บเอ้าเลยบอส <laughs> ถ้าเลยบอสนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย เสียงอะไรโอ้โห มันตัวบักใหญ่ โอ้ยทิมมี่ทิมมี่ระวังใช่ทิมมี่ปะวะ โอ้ยเพื่อนเรา โอ้ตัวมันใหญ่ โอ้โหตัวมันใหญ่ คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทิมมี่นะตรงนั้น โอ้ตัวใหญ่ไม่ว่า เยอะโอ้ แม่งตบที ตบทีกระเด็นกระดอนหัวกระเบนตีลังกา โอ้โห ขอ ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหมเนี่ย โอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้สมสมกับ end game จริงๆ เออเคลียร์ก่อน เคลียร์ลูกมันก่อน ตายหมดใช่ไหม แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ โอ้คุณผู้ชมมันอยู่แบบข้างบนเลยอะ เติมดื่มน้ำก่อน มันหิวมันหิว มันกระหาย ลงมา โอ้โหแผ่นดินสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น อืม อืม สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นขอโหลดแป๊บโอ้ น่ากลัว เออ นี่ไงว้าย อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงลงมา เอออย่าเสือก เสือกไปคำตายส่วนอย่าเสือกไปคำเตือนไอสัตว์ลงมา สู้กู มึงไม่ลงใช่ไหม เอาลงแล้ว ยิงตูด โอ้โห อูหลอนหลอนหลอน อืม ยังไง ซีโฟที่ฟาร์มมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟ เอาไปแดก เอาไปแดก อืม เกาะจะหมดแล้ว ใส่ลูกใส่ลูก ขออนุญาตใส่เกาะ โอเค มันเอา damage ไปเยอะมาก อยู่ข้างบนใช่ไหม โอ้ตัวมันแดงๆว่ะ เออคนอย่างเธอต้องเจอรีวอลเวอร์ เออ ปักหลักสู้เลย yes มันตายแล้ว ว้าว โอ้กว่าจะตายคุณผู้ชม สู้ยากสู้ยาก อือหือ นี่ถือว่าผมให้ผ่านนะบอสตัวนี้ ด ดีกว่าบอสกลางเกมเยอะเลยอะโอเคมันตายแล้วสำรวจหน่อย เมื่อกี้เพื่อนเรา ถูกผลักไปตรงนี้อยู่ไหนแล้ว หนีไปแล้วเหรอ ปล่อยระบวกคนเดียวเลยใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นค่าคุณอย่างสูง อ๋ออันนี้ก็น่าจะหมดแล้วฮะน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ น่าปกติแหละขอดู buckshot หน่อยสิ เอ้า buckshot มันเป็นลูก อ่ะ slug slug เป็นลูกโดดครับขอไป slug เป็นลูกโดด buck buck กับเป็นลูกปลายเออเฮ้ย ใช่ buckshot เป็นลูกปลาย slug slug เป็นลูกโดดครับ ขออภัยให้ข้อมูลผิด อ่ะไป โอ้ตัวสั่นเลย <laughs> ตัวละครแบบสั่นเลยอ่ะโอ้เพิ่งผ่านความเป็นความตายมา เว้ยเข้าไป เอาเข้าไปสิ โอ้แหลกแหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อย นี่ฮะโอ้โหแอบมารอก่อน โอ้ ทองสวยมากตรงนี้ ว่าไงล่ะ โอ้โหเข้าไม่ทันคนหนึ่งเหมือนเดิมเป๊ะๆนี่ในลูกบาศก์ครับในคิวบ์ แล้วยังไง เหลือเวลาอีกสิบสี่วินาทีสิบสาม สิบสองเอ้ามึงปาทิ้งทำไมล่ะของแพง เป็นอะไร โอ้มีหลายตัวครับดูฮะทิมมี่ทิมมี่ ใช่ไหมไอ้ไอ้บักนี่ใช่ทิมมี่ไหมวะ แต่เมื่อกี้มีเควินกับเวอร์จิเนียอู้ วิทยาการต่างดาว ล้ำลึกเวอร์จิเนียแอบเปลี่ยนชุดแต่เมื่อไหร่ โอ้โห สุดยอดนะแม่ โชว์ตัวทั้งทีก็ต้องมีสายฟ้าฟาดซะหน่อย ดาวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่ออยู่แทบจะชนกันอยู่แล้ว นี่ฮะวิทยาการสุดยอด มีรถบินได้ เสียงดังมาก โอ้แล้วมันก็จางหายไปครับ เป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นเอง และ เรียบร้อยครับคนที่เข้าไม่ทันกลายร่างเรียบร้อย และเวอร์จิเนียตอนนี้ เออเออหมดแรง ตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวไม่เป็นไรนะ ฉันจะดูแลเธอเอง เวอร์จิเนีย มาแล้วพวกเราจะมารับพวกนายเอง โอ้โหลูกพ่อ ไม่ได้จะพ่อ และเป็นการสวมกอด เนี่ยโอ้โห พ่อคิดว่าพ่อจะไม่รอดซะแล้วจะไปกับพวกเราไหม รอบที่แล้วเราเลือกไม่ไปนะ รอบนี้เลือกไปแล้วกันนะไปกูไปด้วย ขอไปด้วยแล้วกัน ปลดล็อก achievement ด้วยวะ ไปไปกูกลับด้วยเบื่อแล้วเบื่อป่าแล้ว อ่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ฮะเอาเวอร์จิเนียไปด้วย อ๋อไปด้วยกัน เควินก็ไปด้วย โอเคไปกันทุกคนเลยวะ โอ้โหแล้วทุกคนก็ บินออกจากเกาะนะฮะ โอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนกับเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเวอร์จิเนียนะ มันมาแบบว่ามาซบเราอะ เอาจบเกมเลยครับ เย้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยว part หน้านะครับเรามาสร้างบ้านกันต่อเกมนี้มียาวๆแน่นอนไม่ได้จบแค่นี้แค่มาดูฉากจบเฉยๆนะครับโอเคไปละบ๊ายบายขอบคุณพระคุณที่รับชมครับขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ